โทอีกคลิปเสียงลึกลับโยงบอสพอลคุยปริศนาอ้างรัฐมนตรีน้ำมีอำนาจคุมสคบ เรื่องใหญ่สะเทือนวงการการเมืองไทย กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ผู้คนทั่วประเทศจับตามอง เมื่อหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรและนักข่าวสายสืบสวนชื่อดัง ได้เปิดเผยคลิปเสียงลึกลับผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง 3 โดยเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนักร้องเรียนสาว ที่พูดคุยอยู่กับบอสพอลหรือนายวรักษ์พลวรัตน์วรกุล ผู้บริหารสูงสุดของบริษัทดีไอคอนกรุ๊ป ซึ่งกำลังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ เนื้อหาในคลิปเสียงดังกล่าวชวนตกใจ เพราะมีการกล่าวอ้างถึงบุคคลระดับสูงในรัฐบาล และการครอบงำสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อตอบสนองผลประโยชน์ด้านธุรกิจขายตรง ในคลิปเสียงที่ถูกเผยแพร่ ผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากรัฐมนตรีน้ำ ให้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการควบคุม และจัดการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ พร้อมกับบอกว่า รัฐมนตรีน้ำให้เธอเข้าไปจัดการเรื่องธุรกิจขายตรงในประเทศ และมีอำนาจในการควบคุมการประชุมใหญ่ของสคบทั้งหมด โดยถ้าผลสำเร็จและผลงานจะถูกนับเป็นผลงานของรัฐมนตรีน้ำ นอกจากนี้ เธอยังระบุว่าเงินเดือนที่ได้จากการทำงานนี้จะต้องนำไปมอบให้กับพ่อของรัฐมนตรีน้ำ ซึ่งในบทสนทนานี้ทำให้บอสพอลหรือนายวรัตน์พล เกิดความสงสัยจนเอ่ยถามถึงเหตุผลที่เธอยอมทุ่มเท แม้ต้องเปลืองตัว ผู้หญิงในคลิปเสียงตอบคำถามดังกล่าวว่า ตนยินดีเพราะไม่ได้ต้องการผลงานแต่ต้องการอำนาจในการทำสิ่งที่ต้องการอย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกขัดขวางหรือต่อต้าน การตอบสนองดังกล่าวสร้างข้อกังขาในสังคมว่าอำนาจในสคบ ถูกใช้ไปในทางที่อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับธุรกิจขายตรงหรือไม่ และการอ้างถึงรัฐมนตรีน้ำ เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงการกล่าวอ้างเท็จเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ เปิดเผยคลิปเสียงนี้ด้วยอารมณ์ตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัด โดยหลังจากที่เขาได้ฟังเนื้อหาในคลิปถึงกับออกอาการมือไม้สั่น พร้อมกล่าวว่า การอ้างถึงบุคคลระดับรัฐมนตรีและเรื่องเงินที่ต้องให้พ่อรัฐมนตรี เป็นเรื่องที่ทำให้เขาไม่สามารถเชื่อได้ โดยก่อนหน้านี้กรรชัยยังระบุว่ามีบุคคลที่เคยแอบอ้างชื่อของตนเองในเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยในกลุ่มคนที่ใช้ชื่อเสียงของบุคคลอื่นมาสร้างความน่าเชื่อถือในวงสังคม กรรชัยกล่าวต่อไปว่า ผู้ที่แอบอ้างชื่อเขาเคยสร้างความวุ่นวายในการเข้าหาผู้มีอำนาจหรือทำธุรกิจ โดยใช้ชื่อกรรชัยในการสร้างความน่าเชื่อถือและอ้างอิงบุคคลสำคัญในรัฐบาล และในครั้งนี้ก็เช่นกัน ผู้หญิงที่ถูกตั้งว่าอยู่ในคลิปนี้ ก็อ้างถึงรัฐมนตรีน้ำและพ่อรัฐมนตรี ซึ่งกรรชัยย้ำว่าการแอบอ้างดังกล่าวเป็นเรื่องร้ายแรงและไม่ควรมองข้าม หลังคลิปเสียงดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ผู้สื่อข่าวจึงได้ติดต่อสัมภาษณ์ นางสาวจิราพร สินธุไพรหรือที่รู้จักในชื่อรัฐมนตรีน้ำ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โดยนางสาวจิราพรเปิดเผยว่า เธอรู้สึกตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินคลิปเสียงดังกล่าว เนื่องจากเนื้อหาในคลิปมีการกล่าวอ้างถึงตัวเธอ และการสนับสนุนอำนาจในสคบอย่างชัดเจน แต่เธอยืนยันว่า ข้อมูลในคลิปนั้นไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย และเป็นการบิดเบือนข้อมูลทั้งหมด นางสาวจิราพรย้ำว่า เธอไม่เคยแต่งตั้งผู้หญิงที่ถูกอ้างในคลิปเสียง ให้เข้ามารับตำแหน่งใดๆ ในการควบคุมหรือบริหารจัดการงานด้านสคบ นอกจากนี้เธอยังกล่าวว่า ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะให้เงินแก่บุคคลอื่น เพราะพ่อของเธอเองไม่ได้อยู่ในสถานะที่สามารถมีส่วนร่วมในการทำงานด้านการเมือง หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานใดๆในสคบ นอกจากนี้ นางสาวจิราพรยังเปิดเผยว่า เคยมีผู้คนเข้ามาเตือนถึงการแอบอ้างชื่อของเธอมาก่อนหน้านี้ จึงได้แจ้งเตือนไปยังหน่วยงานและบุคคลรอบข้างแล้ว พร้อมทั้งยืนยันว่าตนเองไม่เคยให้ใครใช้ชื่อไปหาประโยชน์ทางธุรกิจ และได้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูลทั้งหมด เพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังคลิปเสียงนี้ เพื่อปกป้องชื่อเสียงและแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อประชาชน นางสาวจิราพรหรือรัฐมนตรีน้ำกล่าวเพิ่มเติมว่า ตอนนี้ฝ่ายกฎหมายกำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อเตรียมแจ้งความดำเนินคดี เพราะเนื้อหาในคลิปเสียงดังกล่าวมีการบิดเบือนความจริง และเป็นการสร้างความเข้าใจผิดในสังคม ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน เธอกล่าวว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และกระทบต่อภาพลักษณ์ของสคบ รวมถึงภาพลักษณ์ของรัฐบาลในภาพรวม กรณีคลิปเสียงที่มีการแอบอ้างถึงบุคคลระดับรัฐมนตรี และการบิดเบือนข้อมูลเช่นนี้กำลังเป็นประเด็นที่ถูกจับตาอย่างใกล้ชิด มีการคาดการณ์ว่าอาจนำไปสู่การสืบสวนขยายผล ในประเด็นการใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้องในหลายหน่วยงาน ขณะเดียวกันเหตุการณ์นี้ยังจุดประเด็นคำถามเกี่ยวกับการตรวจสอบ และคัดกรองข้อมูลที่มักถูกนำมาใช้เพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองและธุรกิจ กรณีนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าความโปร่งใส และความถูกต้องของข้อมูลในวงการการเมือง และการบริหารงานราชการมีความสำคัญต่อความเชื่อมั่นของประชาชนอย่างยิ่ง สังคมไทยจึงจับตามองว่าฝ่ายกฎหมายจะมีแนวทางการดำเนินการ กับกรณีคลิปเสียงลึกลับนี้อย่างไร และความจริงจะถูกเปิดเผยให้กระจ่างต่อสาธารณชนอย่างไรในอนาคต